คน
ไลฟ์สดกับกำนันจอยอยู่
เยอะน่ารักจังอ่ะ
เกิน เกินยังอะ
น่ารักจังเลยกับนั้น
ไม่แล้วจะบอกนะว่าแบบ
ตอบมา ได้นะ
ช่อเล็กๆอ่ะไม่เอานะจ๊ะอยากได้ช่อ
นี่ก็ชงเก่ง
เออ
ใหญ่ๆจ้ะ
4,000นะครับช่อเนี้ย
กุหลาบสีขาวความรักบริสุทธิ์แล้วนะกับนั้นนะ
ล่าสุดคนข้างๆเขินกว่าเราอีกครับ คนข้าง
น่ารักจังอ่ะกับนั้น เราไม่เคยได้ดอกไม้จากใครเลยนะ
ๆโอ้ยฝั่งคนได้วะ
เฮ้ยของขวัญเหมือนเกินเราไม่เคยได้ดอกไม้จากใครเลยนะ
ไม่กันจะลองแล้ว
เออกันไม่เคยได้ดอกไม้จากใครเลยอ่ะคือแบบจริงอ่ะ
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายต้องถ่าย
มีคนบอกว่า คนดูก็เขิน
ไม่ไหวแล้วตายแล้วกับนั้นเออไปได้ไม่รอดแล้วเลย
มันเกินไง
ขอบคุณขอบคุณเหล็กเมื่อคืนน่ะกำนันโทรมาเอ้ยทักโทรอ่ะทักมาบอกว่าให้เป่าเทียนใช่ไหมแล้วก็มีไฟแช็ก ก็คิดว่าเออแค่นั้นก็พอแล้วอ่ะ ไม่คิดเลยมีดอกกุหลาบอันใหญ่นี่กัน
อ่าได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
birthday ครับผู้ใหญ่กันขอบคุณครับ